คือ อย่างที่บอกก็คือว่า ถ้าเรามองอย่างนี้นะพี่พูดตามตรงธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของคนที่ทำมานาน คนที่ทำนานกว่าจะได้เปรียบ แต่ มันไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำมาก่อน จะชนะคนที่ทำมาทีหลังเสมอไป แล้วอย่างที่บอกมันไม่ใช่การแข่งขันกันนะ คือตอนที่พี่ทำเนี่ยพี่อยากแข่งขันกับตัวเอง เพราะอยากรู้ว่าถ้าเราจะทำธุรกิจนี้แล้วเราอยากทำตั้งใจทำอย่างจริงจังเราจะสำเร็จได้แค่ไหนเมื่อวันหนึ่งมีคนมาถาม หรือมีคำถามจาก เอ หรือมีคำถามจากน้องๆว่า เออเราเพิ่งเริ่มเนี่ยแล้วเราอยากจะก้าวข้ามไปจังหวะที่จะเป็นตำแหน่งเนี้ยเพื่อมีรายได้แบบเนี้ยมันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เหรอคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนที่จะมีก่อนที่จะมีพี่ ก็จะบอกกันว่าพี่มันก็มีคนที่ทำได้ตั้งแต่ประมาณ สี่ห้า เดือนจนถึงปีสองปี ใช่ไหมแพลตินัมตอนนั้น แต่ พี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าประมาณสามปีกว่าก็ทำได้แล้ว มันไม่ได้ยาก ขนาดนั้น มันทำได้ เพียงแต่ว่าเราจะทำมันหรือเปล่าแล้วเราจังหวะเราดีพอหรือเปล่าเราเราเหนื่อยพอกับมันหรือเปล่า แล้วก็เราเรามีความสามารถที่ทำได้จริงหรือเปล่าเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำมันเกี่ยวข้องกับความสามารถส่วนตัวของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการพูดความน่าเชื่อถือหรือ จังหวะอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันมันเกี่ยวข้องหมดดังนั้น หลายคนที่ยังไม่สำเร็จ เราได้ฝึกฝนมันจนเก่งที่สุดหรือยัง เหมือนกับว่า วันนี้เอ่อ ถ้าเรา อย่างเช่นโรนัลโดอีกแล้วเพราะว่าพี่เป็นแฟนโรนัลโด โรนัลโดเนี่ย ต้องยอมรับว่าถ้าเราเห็นภาพเขาเตะบอลตั้งแต่อายุแบบ หกเจ็ดขวบ เราก็เห็นภาพเขามีเตะบอลแล้วเขาได้เรียนหนังสือไหมไม่ได้เรียน แม่งเตะบอลอย่างเดียว จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็วันๆก็คือจะได้ข่าวเขาเสมอว่าเขาเป็นคนแรกที่เข้าสนามซ้อมและเป็นคนสุดท้ายที่ออกทุกวัน เฮ้ยมันคืออะไรมันเหมือนกับเราทำธุรกิจ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ ถ้าเรามีความตั้งใจให้เหมือนโรนัลโดเป็น นะ เข้าออฟฟิศคนแรกออกคนสุดท้าย คุณไม่หยุดทำงานคุณ work hard ที่สุด คุณจะไม่ประสบความสำเร็จได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจะไม่สำเร็จ ถูกไหมดังนั้น การทำธุรกิจหรือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันอยู่ที่การฝึกฝนความตั้งใจของเรา ถ้าเราไม่ตั้งใจแล้วเราไม่ฝึกฝน คุณก็คือฐานให้คนอื่นใช่ ถูกคุณเป็นแค่นั้นแหละแล้วคุณก็จะไม่มีวันสำเร็จหรอกเพราะว่าคุณไม่มีความตั้งใจ แต่ถ้าคุณมีโกของตัวเองก่อนมีความตั้งใจว่า เดือนนี้เราจะเปลี่ยนตำแหน่ง ตั้งใจ แล้วเราคิดจะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนตำแหน่งได้ เพราะแล้วเพราะอะไร เพราะคุณต้องการจะเปลี่ยนชีวิตใช่ไหม ต้องการจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ ตั้งโกสิ่งง่ายๆ สมมุติว่าอยากได้รายได้เดือนละเท่าไหร่ในหัวเรา สมมุติเรามองว่า โอเค สามหมื่นอยู่ได้ ขายของแค่วันละชิ้น มันก็สามหมื่นแล้วนะ ขอวันละชิ้นเอง แล้วถ้าขายของได้วันละสองชิ้นล่ะ มันเท่าไหร่ แล้วถ้าสามชิ้นล่ะ ลองนึกภาพว่าถ้าทุกสามทุกสองชั่วโมง ทำงานอยู่สิบชั่วโมง ขายได้วันสองชั่วโมงหนึ่งชิ้น เอาแค่ไม่ต้องรวมสร้างลูกทีมเลย เอาแค่ขายของอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้ากันเลยเนี่ยนะ วันหนึ่งคุณรายได้ห้าพันแล้วนะ ได้ห้าชิ้น มันในในสามสิบวันมันเท่าไหร่ครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันถ้าคำตอบของพี่มันอยู่ที่ความพยายาม ความตั้งใจของเรา ไอการที่เราบอกทำแล้วเราทำแล้วจริงหรือเปล่า เราตั้งใจทำให้เหมือนกับคนบางคนที่เขาบอกเขาตั้งใจจริงหรือเปล่า คุณตั้งใจเหมือนโรนัลโดไหม คุณตั้งใจเหมือนเมสซี่ไหม หรือคุณแค่ตั้งใจเหมือนกูกำลังจะไปเตะกีฬาสี คือคุณเป็นนักบอลกีฬาสีหรือคุณเป็นนักบอลพรีเมียร์ลีก คุณตั้งใจระดับไหน เออ ถ้าคุณตั้งใจระดับนั้น มันก็ไประดับนั้น นี่เรื่องจริง ไปถึงแน่นอน นะครับ ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองก่อนเลย ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง มันไม่มีทางสำเร็จเลยนะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าทำได้ แล้วมันทำได้